ศูนย์การปล่อยดาวเทียมซีชางเป็นศูนย์การปล่อยดาวเทียมที่ได้ปล่อยยานส่งจรวดฉางเจิงจำนวนมากที่สุดในประเทศจีน ในบรรดาภารกิจการปล่อยจรวดฉางเจิงจำนวน 500 ครั้ง ศูนย์ปล่อยดาวเทียมซีชางได้ปฏิบัติภารกิจปล่อยจรวดไปแล้วกว่า 221 ครั้ง ในจำนวนนี้ภารกิจครั้งที่ 100 300 และ 500 ดำเนินการโดยศูนย์การปล่อยดาวเทียมซีชาง นับตั้งแต่ภารกิจการปล่อยดาวเทียมครั้งแรกไปจนถึงครั้งที่ 300 ใช้เวลาถึง 47 ปี แต่ภารกิจครั้งที่ 300 ถึงครั้งที่ 500 นั้น ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 5 ปี โดยได้ประสบความสำเร็จในภารกิจการปล่อยยานอวกาศระดับชาติจำนวนมาก เช่น การสร้างเครือข่ายเป๋ยโต่ว การสำรวจดวงจันทร์ การสำรวจดาวอังคาร การสร้างสถานีอวกาศ ถือเป็นพยานและผู้มีส่วนร่วมในโครงการการบินและอวกาศแห่งชาติที่สำคัญของจีนค่ะ